สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทดสอบวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ลำดับแรกนักเรียนจะต้องเขียนกระดาษคำตอบนี้ลงไปในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ก่อนค่ะ วันนี้เราและ 12 เรื่องการบวกและการลบนะคะ ซึ่งการบวกและการลบจะต้องมีการคิดคำตอบทุกข้อ ดังนั้นคุณครูก็เลยให้สอบแค่ 10 ข้อนะคะ เนื่องจากใช้เวลาเยอะ ในขณะที่นักเรียนเขียนนักเรียนกดหยุดไว้ก่อนนะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม play เพื่อจะไปทำข้อสอบข้อที่ 1 ต่อค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่ 1 ข้อใดมีผลลัพธ์เท่ากับ 88 หมายความว่า ข้อใดข้อหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนี้ มีคำตอบที่คิดมาแล้วได้ 88 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาคิดพร้อมกันเลยนะคะ5บวก3เท่ากับเท่าไหร่2บวก6เท่ากับเท่าไหร่ ก็ขอไข่3บวก1เท่ากับเท่าไหร่7บวก2เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไป4บวก2เท่ากับเท่าไหร่6บวก3เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคงจะได้คำตอบแล้วนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วก็เขียนลงไปในข้อ 1 เลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อใดถูกต้อง หมายความว่า ข้อใดคิดแล้วได้คำตอบ ตามที่เห็นอยู่ในตัวเลือกนะคะ ลำดับแรกเรามาช่วยกันคิดก่อนนะคะกอไก่7ลบ4ได้3ไหมคะ6ลบ2ได้5ไหมคะ หรือว่าขอไข่3บวก1ได้4ไหมคะ แล้วก็5บวก2ได้7ไหมคะ ต่อไปก็คอควาย2บวก0ได้2ไหมคะ แล้วก็9ลบ8เหลือ2ไหมคะ นักเรียนคงจะมีคำตอบในใจแล้ว เลือกคำตอบแล้วไปเขียนที่ข้อ 2 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 พิจารณาข้อความต่อไปนี้ โจทย์ข้อนี้เราต้องคิดก่อนนะคะ ลำดับแรกต้องคิดข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ย่อยนี้ก่อนนะคะ ว่าแต่ละข้อนี้ถูกต้องหรือเปล่า เรามาคิดพร้อมกันนะคะ3บวก6ได้เท่าไหร่คะ6แล้ว7 8 9ได้คำตอบ9นะคะ แล้วก็2บวก4ได้เท่าไหร่4แล้ว5 6ได้คำตอบ6นะคะ ต่อไป4ลบ2ได้เท่าไหร่คะ2แล้ว3 4เขียน4นะคะ ต่อไป7ลบ3ได้เท่าไหร่คะ3แล้ว4 5 6 7ได้4ค่ะ แล้วก็ข้อ2ย่อยต่อนะคะ6ลบ2ได้เท่าไหร่คะ2แล้ว3 4 5 6ได้4นะคะ แล้วก็9ลบ3 3แล้ว4 5 6 7 8 9ได้6นะคะ แล้วก็3บวก1 3แล้ว4เขียนตรงนี้ค่ะ5บวก2 5แล้ว6 7เขียนตรงนี้ค่ะ ต่อไป9ลบ7 7แล้ว8 9เขียน2นะคะ ต่อไป6ลบ2ได้เท่าไหร่2แล้ว3 4 5 6 7 8ได้6ขีดค่ะ แล้วก็1บวก1ได้เท่าไหร่1แล้ว2เขียน2นะคะ แล้วก็4บวก2 4แล้ว5 6เขียน6นะคะ ข้อไหนที่ได้คำตอบถูกต้อง เขาบอกว่าข้อ1จำนวนนี้ มากกว่า หรือว่าข้อ2จำนวนข้างหน้าน้อยกว่า หรือว่าข้อ3จำนวน2จำนวนนี้เท่ากัน นักเรียนคิดดูว่า ข้อกอไก่ถูก หรือข้อขอไข่ถูก หรือข้อคอควายถูก ดูจากคำตอบที่เราได้ข้างบนเนี่ยค่ะ ว่า ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็มาดูความสัมพันธ์ตรงนี้ว่า ข้อใดถูกที่สุดนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อใดมีผลลัพธ์ต่างจาก 85 อยู่ 3 ต่างจาก 85 หมายความว่า เพิ่มขึ้น 3 หรือบวก 3 ก็ได้ ถ้าเพิ่มขึ้น 3 ก็จะเท่ากับ 88 ถ้าน้อยกว่า 3 ก็คือ 85 น้อยอยู่ 3 แสดงว่าจะต้องเป็น 82 ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบในข้อกอไก่ขอไข่หรือคอควายจะต้องเป็นจำนวน 2 จำนวนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาคิดพร้อมกันเลยนะคะ 5 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ แล้วก็ 3 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ หรือข้อขอไข่ 2 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ 4 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ หรือว่าคอควาย 1 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ หรือว่า 5 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนเจอคำตอบแล้ว เขียนคำตอบลงไปในข้อ 4 เลยค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ 83 ลบ 21 กับ 32 บวก 13 ผลลัพธ์มีค่าต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องคิดคำตอบกันก่อนนะคะ 3 ลบ 1 ได้เท่าไหร่คะ 1 แล้ว 2 3 ได้ 2 นะคะ แล้วก็ 8 ลบ 2 ได้เท่าไหร่ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 ได้ 6 ขีดค่ะ แล้วก็ ส่วนที่ 2 นะคะ 2 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ 3 แล้ว 4 5 ได้ 5 ค่ะ แล้วก็ 3 บวก 1 3 แล้ว 4 คำตอบได้ 45 กับ 62 ค่ะ แล้วก็ถามว่า ผลลัพธ์มีค่าต่างกันเท่าไหร่ คำว่าต่างกันหมายความว่าเราให้เปรียบเทียบว่ามันห่างกันเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาคิดกันนะคะ การคิดที่จะรู้ค่าต่างกันก็คือการลบค่ะ 62 ลบกับ 45 ลบค่ะ มาดูหลักหน่วยนะ 2 ลบ 5 ไม่ได้ต้องทำยังไงคะ ยืม 6 มา 1 ก็กลายเป็น 12 แล้ว 6 ก็จะเหลือ 5 ค่ะ แล้วก็ลบกันได้เลย หลักหน่วย 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 ได้เท่าไหร่คะ เห็นแล้วคำตอบ ต่อไป 4 ในหลัก 10 4 แล้ว 5 ได้คำตอบหรือยังคะ เมื่อได้คำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงไปในข้อ 5 ค่ะ ต่อไปข้อ 6 โจทย์เยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพออ่านแล้วก็จะรู้ว่าข้อใดถูกค่ะ มาดูโจทย์กันก่อนนะคะ 56 ลบ 12 จากประโยชน์สัญลักษณ์สร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้ตามข้อใด หมายความว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ลบใช่ไหมคะ เมื่อเป็นโจทย์ลบ เราจะต้องหา ตัวเลือกตัวไหนที่ทำให้มีค่าลบ หรือว่ามีค่าน้อยลงนั่นเองนะคะ มาดูคำตอบกันนะคะ กอไก่ มีส้ม 56 ผล พ่อให้อีก 12 ผล มีส้มทั้งหมดกี่ผล กอไก่นี้เป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เดี๋ยวไปคิดข้อ 2 กันต่อนะคะ มีปลาหางนกยูง 56 ตัว แบ่งให้เพื่อน 12 ตัว เหลือปลาหางนกยูงกี่ตัว ข้อนี้ได้คำตอบน้อยลงหรือมากกว่าเดิมคะ ต่อไปดูข้อคอควายนะคะ ปลูกดาวเรือง 56 ต้น ปลูกมะลิ 12 ต้น ปลูกดอกไม้ทั้งหมดกี่ต้น ข้อนี้ได้คำตอบมากหรือน้อยคะ นักเรียนคงจะมีคำตอบในใจแล้ว นักเรียนเลือกคำตอบและไปเขียนที่ข้อ 6 เลยค่ะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ แม่ซื้อไข่มา 45 ฟอง นำไปทำพะโล้ 23 ฟอง เหลือไข่กี่ฟอง จาก 45 ฟองทำพะโล้เหลือ 23 ฟอง ก็คิดส่วนที่เหลือค่ะ แสดงว่าต้องน้อยลงใช่ไหมคะ ถ้าน้อยลงต้องเป็นการลบอย่างแน่นอน ดังนั้นเรามาลบกันเลยค่ะ 45 ลบ 23 5 ลบ 3 ได้เท่าไหร่คะ 3 แล้ว 4 5 ต่อไป 4 ลบ 2 นับ 2 ไปถึง 4 2 แล้ว 3 4 เจอคำตอบหรือยังคะ เมื่อเจอแล้วนักเรียนเลือกคำตอบ แล้วไปเขียนที่ข้อ 7 ค่ะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ มีคนเต้นแอโรบิก 47 คน มีคนเล่นโยคะน้อยกว่า 15 คน มีคนเล่นโยคะกี่คน จาก 47 คนนี่ก็บอกว่ามีคนเล่นโยคะน้อยกว่าแอโรบิกนี่ 15 คน แล้วก็ถามว่าเล่นโยคะนี่กี่คน แสดงว่าต้องได้ค่าที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ ทำยังไงให้น้อยกว่าก็คือการลบนั่นเองค่ะ ก็เอา 47 ตั้ง แล้วลบกับ 15 ค่ะ 7 ลบ 5 ได้เท่าไหร่คะ 5 แล้ว 6 7 ต่อไป 4 ลบ 1 นับ 1 ไปหา 4 1 แล้ว 2 3 4 นักเรียนเจอคำตอบไหมคะ เลือกคำตอบแล้วไปเขียนที่ข้อ 8 เลยค่ะ
ต่อไปเป็นข้อ 9 นะคะ แม่ต้องการจานข้าว 55 ใบ มีอยู่แล้ว 34 ใบ แม่ต้องซื้อจานเพิ่มอีกกี่ใบ หมายความว่าคุณแม่มี 34 ใบ แต่ว่าต้องการซื้อมาให้ครบ 55 ใบ ดังนั้นจำนวนที่ได้จะน้อยกว่า 55 ใช่ไหมคะ ทำยังไงให้น้อยกว่า ก็คือการลบใช่ไหมคะ ทีนี้ ก็เอา 55 มาตั้งได้เลย แล้วก็ลบกับ 34 ทีนี้คิดได้เลยค่ะ 5 ลบ 4 4 แล้ว 5 โอเค แล้วก็ 5 ลบ 3 3 แล้ว 4 5 ได้จำนวนเท่าไหร่นักเรียนคิดเอาเองค่ะ
ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายนะคะ แม่อ่านหนังสือได้ 48 หน้า โอ้คุณแม่เก่งมากเลย เดี๋ยวนี้คนอ่านหนังสือน้อยลงนะคะ ถ้าคุณแม่อ่านหนังสือนี่ถือว่าสุดยอดเลย เอาใหม่นะ แม่อ่านหนังสือได้ 48 หน้า เหลือที่ยังไม่ได้อ่านอีก 80 หน้า หนังสือเล่มนี้มีกี่หน้าคะนักเรียน แสดงว่าเยอะไหมคะ เยอะ มีอีกตั้ง 80 หน้า แสดงว่ามันต้องมากกว่า 80 อย่างแน่นอน ทำยังไงให้รู้ว่ามากกว่า 80 ก็คือเราจะต้องตั้งบวกใช่ไหมคะ คุณครูตั้งบวกให้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนคิดเอาเอง 80 ลบ 4 ไม่ใช่ 80 บวก 48 0บวก8ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนคิดคำตอบค่ะ แล้วก็8บวก4ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนคิดคำตอบเอาเอง คำตอบไม่ใช่0นะคะ คุณครูวงเอาไว้เพื่อนักเรียนเขียนเองค่ะ โอเค คงคิดออกนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ขอให้ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ให้ส่งไปในไลน์ส่วนตัวนะ ถ้าส่งในไลน์กลุ่มกลัวเพื่อนจะเห็นคำตอบแล้วเดี๋ยวเขาไม่ได้ฝึกคิดด้วยตัวเองอีก นักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเค วันนี้แค่10ข้อค่ะ ขอนักเรียนทุกคนโชคดี หลังจากนี้เราไม่เรียนคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ เราจะไปติววิชา RT กันต่อค่ะ โอเค วันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ